โหดจริง ชนาธิปเผยสองแข้งไทยที่เก่งที่สุดในรอบ สิบ ปี เมสซี่เจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ แข้งจอมทัพเจลีกจากสโมสรคอนซาโดเล่ ซัปโปโร ยกย่องธีรศิลป์ แดงดา และธีราทร บุญมาทัน เป็นนักเตะไทยที่เก่งที่สุดในรอบ สิบ ปี มาริโอ ยูรอฟสกี้ อดีตมิดฟิลด์ทีมชาติมาซิโดเนีย และตำนาน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ถามคำถามชนาธิป สรงกระสินธ์ แข้งคอนซาโดเล่ ซัปโปโร ที่มีศึกเจลีกญี่ปุ่น ซึ่งหนึ่งในคำถามนั้น คือใครเป็นผู้เล่นใน สิบ ปีผ่านมาที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
ที่
โดยเจ้าเจได้ตอบคำถามดังกล่าวว่า มีสองคนครับ คนแรกพี่มุ้ยธีรศิลป์ แดงดาพี่อุ้มธีราทร
และ
บุญมาทัน ซึ่งพี่มุ้ยเป็นผู้เล่นที่เก่งมากๆสำหรับผม คือแบบเก่งเลยแหละ เขามีพรสวรรค์ มีพรแสวง เป็นศูนย์หน้าที่ทีมชาติไทยยังหาตัวแทนไม่ได้ครับ ส่วนพี่อุ้ม แน่นอนว่าแกไปอยู่ที่ไหนแชมป์ยังไม่มีใครมาแทนแกได้เหมือนกัน
ก็
แกเป็นคนที่มีวินัยสูง มีความเป็นมืออาชีพสูง เล่นฟุตบอลที่ดุดัน ยินดีกับแกด้วย กับสิ่งที่แกทำให้ประวัติศาสตร์คนไทยหน้าใหม่ขึ้นมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ทุกแชมป์ แชมป์เจลีก ซึ่งมันยากมากๆผมยอมรับทั้งสองคนว่าเป็นคนที่เก่ง
ซึ่ง
best player สำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ เคยร่วมงานกับทั้งธีรศิลป์ แดงดา และธีราทร บุญมาทัน สมัยเล่นให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด และในนามทีมชาติไทย ก่อนที่ทั้งสามคนจะไปวาดลวดลายบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่น